ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นชอบกับท่าน นายกของเราสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าผมจะเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับ คือบางคนเนี่ยเรารู้นะครับว่าเขาเป็นอดีตเนี่ยเป็นยอดนักพูดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงกลับเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ต้องดูศักยภาพเขาด้วยว่าตอนนี้เขาพร้อมหรือเปล่าผมอยากขออนุญาตท่านประธานครับ เปิดขายตรงตรงนี้เลยครับท่านประธานครับ
จะขายอะไรครับ
ขายที่ปรึกษาโอเลี้ยงไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สภาพไม่ได้แล้วครับท่านประธาน
ธุรกิจจะเจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
ครับแล้วผมขออนุญาตซื้อตัวครับท่านเสน่ห์มาอยู่ฝั่งนี้ครับ เพื่ออะไรครับท่านประธานครับ
เพื่ออะไรครับ
รัฐบาลของเราจะได้ดูดีมีเสน่ห์ครับท่านครับ อย่าเอาคนตายยากมานั่งอยู่กับเราเลยครับ ตอนตายนี่ดิ้นทุรนทุรายอยู่พักหนึ่งเลยครับเนี่ยครับ ท่านประธานครับพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและก็คนที่ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่เราเลือกขายและความขยันของเราด้วยนะครับผมยกตัวอย่างธุรกิจขายตรงที่ประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือ การขายพวงมาลัยนะครับ คนขายพวงมาลัยเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับมีประชาชนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับประกอบอาชีพขายพวงมาลัยครับจุดเริ่มต้นตั้งแต่ขาย ทางที่เป็นทางสองแยกนะครับเป็นแยกตัดกันนะครับท่านประธานครับ
ครับ
แล้วก็พอขายรายได้ดีก็ขยายไปขายที่3แยกครับท่านประธานครับ แล้วพอดำเนินธุรกิจได้มีครอบครัวก็ให้ครอบครัวไป ขายที่4แยก และล่าสุดนี้ไปอยู่5แยกปากเกร็ดแล้วครับท่านประธานครับ เขารู้จักตัวเองว่าเขาจะต้องขายอะไรแล้วประสบความสำเร็จครับท่านประธานแต่เนี่ยจะไปจดทะเบียนกับสคบเขายังไม่รับนะครับ
ยังไงครับ
เพราะว่าบางที ไม่มีรักแท้ไปเจอแต่รักปลอมนะครับดอกรักครับท่านประธานครับ
อ๋อรักแท้หายากเหรอครับ
รักแท้หายาก
ผมยังเป็นห่วงอยู่ถ้าเขาโตเรื่อยๆเขาจะไปหาหกแยกที่ไหน
ท่านประธานครับอีกส่วนหนึ่งครับ คนรวยเนี่ย มักทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านหมู่บ้านจัดสรร แต่ทุกวันนี้เห็นไหมครับประชาชนชาวบ้านเนี่ย เริ่มจากการขายกระท่อมครับท่านประธานครับ เห็นไหมฮะ เขารู้ฐานะของเขาว่าเขาจะต้องขายอะไร และขายกระท่อมเป็นธุรกิจขายตรงจอดตรงไหนขายตรงนั้นครับท่านประธานครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เรื่องนี้ฝากไว้นะครับเราเห็นดารารวยๆนะครับมีรถหรูๆเราเรียกกันบอสนะครับแต่ฝากพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นดาราที่ขายหม่าล่า โปรดอย่าเรียกเขาว่าดาราตกอับ เพียงแค่รายรับของเขาไม่พอกับรายจ่ายเท่านั้นเองครับท่านประธาน
อันนี้พูดตรงๆ พูดตรงๆเลยใช่ไหม
ตรงๆเลยครับบางทีดาราก็ไม่กล้าไปขายของตามตลาดนั้นก็พอไปขายก็หาว่าเป็นดาราตกอับนะครับท่านประธานครับก็เชื่อว่าหลายคนนะครับถ้าเราไม่รู้จักประมาณตัวเองนะครับก็จะเข้าไปสู่ความวิบัติได้นะครับก็ผมคงเตือนสติพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้แต่อย่าลืมนะครับดาราที่ขายมาล่าไม่ใช่ดาราตกอับ เพียงแค่รายรับของเขาไม่พอกับรายจ่ายครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านบอสคิงอย่างมากเลยนะครับ นะฮะเป็นดาราที่ไปขายตรงๆมาแล้วนะครับท่านสมาชิกครับเรามาถึงเวลาอภิปรายสรุปจากทางพรรคฝ่ายค้านนะครับเชิญท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดท่านประธานที่เคารพครับขายตรงเครือข่าย ทำง่ายจริงหรือไม่ง่าย ไม่มีธุรกิจไหนทำง่าย ทุกธุรกิจต้องทุ่มเท ต้องมีมานะมานีและชูใจ
นี่เป็นหนังสือเรียนป.1 แล้วนะครับ
ในนั้นด้วยท่านประธานประเภทรวยเร็วรวยไวรวยไม่รู้เรื่องอันนั้นมันธุรกิจขายฝันอันนั้นมันแชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ motivate motivate โม จูงใจแล้วมีเพลงประจำเข้าไปทุกที่เพลงประจำต้องรวยต้องรวยเราต้องเป็นเศรษฐีจำได้ไหมจำได้ไหมแม่ดอกดาราใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีจากกัว ใครอยากเป็นเจ้าสัว ใครอยากทัวร์บางขวาง
ก่อนจะพูดอะไรขอให้คิดก่อนนะ
โอ้โหพอถึงอย่างนี้ตัวไข่ตัวมัน บรรยากาศเหมือนบอสพรเลยท่านประธาน วันนี้ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะพูดในมุมมองว่า ธุรกิจแชร์ลูกโซ่มันเป็นยังไงโซเชียลมีเดียเข้ามามันทำให้คนโลภโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นเกินกว่าที่ความสามารถตัวเองจะมี อยากสบายอยากรวยแบบสบายสบายพวกนี้ไม่เคยฟังคนตื่นทำเพราะตื่นเที่ยง
ตื่นไม่ทัน
ตื่นไม่ทัน ไม่เคยฟังโลภอย่างเดียวอยากนู่นอยากนี่อย่างเดียวแล้วพอทำไปปั๊บเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ผิดกฎหมาย ก็ต้องมีเทวดา มาคุ้มครอง เนี่ยเทวดาสองตนเนี่ยท่านประธานยอมรับจริงๆว่าไม่มีกิเลส 100% ผมการันตีได้ไม่มีกิเลส มีแต่ตัณหาครับท่านประธาน ตอนเช้า ก่อนอัดรายการทั้งสองไปมุงแผงลอตเตอรี่อยู่อย่างเงี้ยท่านประธาน
เขาได้ตัดกิเลสแล้ว
เหลือแต่ตัณหา
ยังอยากถูกหวยอยู่
แล้วบังเอิญว่าท่านประธานที่เคารพครับ ไอ้เทวดาที่ว่าเนี่ยนะ จ่ายเทวดาแล้วเอาเทวดาก็เอาตังไปให้ประธาน ประธานเนี่ยมันมีชื่อเล่นสอเสือ แล้วก็บอกว่าไอ้เตี้ยข้างลุง เป็นใครเป็นใครอะลุง
ไอ้เตี้ยนะต้องถามท่านน่ะท่านน่ะรู้ดี ในเนี้ยใครเตี้ยที่สุด คิดเอาเอง
มันข้างลุงนี่มันข้างๆหรือข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
เนี่ยท่านประธานนะผมเสียหายมาก คนก็ไปไหนมาไหนก็โอ้ยไอ้เตี้ยข้างลุงคิดว่าสมชายแน่นอน เพราะสมภาคเขาสูงอยู่แล้วท่านประธานที่เคารพครับแชร์ลูกโซ่นั้นเนี่ยมันอาศัยโซเชียลมีเดียเป็นกระแสหลักเป็นสื่อออนไลน์อ้าวมาเรียนออนไลน์แล้ว98 บาทมา พอคนเข้ามาสู่ในระบบ นะฮะท่านประธานที่เคารพครับเขาก็พยายามที่จะ motivate อุ้ยอายุน้อย100 ล้านนี่ทำได้อุ้ย60เกษียณแล้วทำได้แล้ววิธีการคือยังไงท่านประธานครับอย่างผมเนี่ยจะเข้าสู่ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ เขาจะต้อง ให้ผมเนี่ยท่านประธานไปเช่าคฤหาสน์ขนาดใหญ่ ตัวเองเนี่ยผมเนี่ยไปเช่าแล้วก็ถ่ายโปรไฟล์ว่าผมเป็นเจ้าของบ้านเช่าคฤหาสน์เช่ารถยังไม่พอสำคัญต้องชวนเข้าบริษัทให้ได้เมื่อชวนเข้าบริษัทให้ได้อย่างที่ ท่านวสุเราได้เรียนท่านประธานขึ้นไป motivate สร้าง story ฉายวิดีโอคฤหาสน์รถเรียบร้อย สมมติเป็นผม พี่น้องที่เคารพครับผมเองยากจนมาก่อนผมมีอาชีพ พ่อผมพ่อกับแม่ผมมีอาชีพทำนาผมยากจนมาก ผมไม่สามารถจะเรียนตามปกติได้ผมต้องบวชเรียนหนังสือ ซ้ำร้ายกว่านั้นพี่น้องที่เคารพครับ พ่อกับแม่ผมตอนนี้น้ำตาเริ่มมาแล้วนะท่านประธาน
อ่า
พ่อกับแม่ผมแยกทางกัน
แล้ว
พ่อไปหนองฮีใหญ่
แม่ไปไหนครับ
แม่ไปหนองฮีน้อย นี่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าคนเทป motivate ไปเรียบร้อยนี่ในห้องประชุมนะท่านประธานพอเป็นเรียบร้อยแบบนี้ได้เวลาเข้าห้องเชือด upline ชวนใครมาพาไปห้องเล็กๆไปเชือดเลยไปพูดเลยแล้วมันก็จะมีคำพูดที่ไม่สามารถปฏิเสธได้คำพูดเหล่านี้คืออะไรเราบอกว่าเราไม่มีตังค์เราไม่มีเงินเลยเขาบอกว่าไม่มีเงินเป็นเรื่องเล็กไม่มี mindset เป็นเรื่องใหญ่ เขาจะบอกเขาให้เราคิดบวกแต่เรามาคิดไปคิดมาเนี่ยกูอยากบวกมึงมาก ข้อต่อมาเขาบอกว่าพี่ มีรถ ขายรถ มีบ้านขายบ้านมีนาขายนาเอามาลงทุนอยากได้มันต้องแลก เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับแยกให้ออกธุรกิจขายเครือข่ายขายตรงดีๆเขาไปเจริญเติบโตในมากมายสภาวะเศรษฐกิจของเราก็จะเติบโตยิ่งขึ้นแล้วใครที่ทำขายตรงถ้ามุ่งมั่นตั้งใจสำเร็จพลิกชีวิตแน่นอนครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยกันอภิปรายเพื่อให้ข้อคิดเรื่องธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านจะทำธุรกิจนี้แล้วยังไม่มีประสบการณ์ ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ไม่ต้องไปคิดใหญ่จนกระทั่งว่า เกินเลยเวลาที่ควรจะคิดควรจะทำนะครับ ให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ตั้งสติไม่มีความโลภในอนาคตท่านก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจได้นะครับปิดประชุมครับ
แชร์ชาร์เตอร์ ปรากฏพอเกิดเรื่องหนีไปประเทศอื่น รอจนกระทั่งหมดอายุความมันคล้ายๆอะไรกับช่วงเหตุนี้ไหมครับที่ปล่อยให้หมดอายุความเนี่ยนะครับท่านประธานครับ แม่อิงอุ้งอ่ะ พ่อนะถนัดถ้าจะไปดูไบอ่ะ ถนัดถ้าไปดูไบ ไอ้ทีเรื่องตากใบอย่าปล่อยให้หมดอายุความท่านประธานครับ
ตอนนี้ตากจนใบแห้งหมดแล้วครับ
ตากจนใบแห้งแล้ว
เปลี่ยนสถานที่ใหม่ครับ ทุกอย่าง work ดีสมบูรณ์ครับท่านประธานที่เคารพครับ แต่เสียอย่างเดียวครับ ขอเปลี่ยนเก้าอี้ได้ไหมครับท่านประธาน
เป็นยังไงครับ
เก้าอี้อยากจะมีพนักพิงแล้วก็มีเท้าวางแขนเลยอันนี้เวลานั่งๆเลยเกิดมันหงายเงิบเลยครับท่านประธาน
ท่านที่ปรึกษาครับถ้าท่านอยากสบายขนาดนั้นผมว่าท่านไปนอนเลยดีกว่าครับ
สภาทอล์ค